สวัสดีครับ ผมน้องอิฐนะครับ อิสราวิทย์สิทธิวงศ์นะครับ พนักงานส่งเสริมนะครับ จากบริษัท BASF ไทยจำกัดนะครับ วันนี้ครับเรามาอยู่ที่ตำบลหนองสองห้องอำเภอบ้านแพ้วนะครับ จังหวัดสมุทรสาครนะครับอ่ะวันนี้นะครับเรามาอยู่กับแปลงมะนาวนะครับ เป็นมะนาวแป้นนะครับ เป็นมะนาวพันธุ์แป้นเกษตรนะครับอ่ะก่อนอื่นนะครับ เรามารู้จักอ่าตัวมะนาวอ่าลักษณะของมะนาวกันก่อนนะครับ มะนาวนะครับเป็นพืชนะครับตระกูลเดียวกับตระกูลส้มนะครับ ซึ่งนอกจากจะนำมาปรุงทำเป็นอาหารแล้วนะครับ เราก็สามารถนะครับ ใช้ในการรักษาโรคต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโรคไข้หวัดนะครับ ซึ่งในมะนาวเนี่ยก็จะมีวิตามินซีนะครับ ค่อนข้างมากนะครับ จึงทำให้อาการหวัดเนี่ยบรรเทาลงได้นะครับ หลังจากกินมะนาวเข้าไปนะครับ หลังนอกจากเรื่องของอาการหวัดแล้วนะครับ ก็จะเป็นอาการของการเจ็บคอนะครับระคายคอนะครับ ซึ่งการดื่มน้ำมะนาว เป็นกะเป็นวิธีการที่ใช้กันมานานแล้วนะครับ ซึ่งทำให้อาการเจ็บคอระคายคอเนี่ยบรรเทาลงนะครับ หรือว่าดีอาการจะดีขึ้นนะครับนะครับ ใครที่เข้ามาแล้วนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ เป็นกำลังใจให้พวกผมกันก่อนนะครับ อ่า ขออนุญาตนะครับ รอผู้ชมอีกสักครู่หนึ่งนะครับ ตอนนี้เราก็มาดู อ่า แปลงมะนาวกันไปก่อนนะครับ ครับ แล้ววันนี้นะครับ ผมก็จะมาแนะนำสินค้าตัว BastaX นะครับ เป็นสารกำจัดวัชพืชนะครับ อ่า ตัวนี้นะครับเป็น สารกลูโฟซิเนต-แอมโมเนียมนะครับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งเป็น ยาแบบสัมผัสนะครับ โดนส่วนไหนตายส่วนนั้นนะครับ ตัวนี้นะครับก็จะเป็นยาสีฟ้านะครับ เนื้อยาจะเป็นสีฟ้า อัตราการใช้ก็อยู่ที่ สองร้อยซีซีนะครับ ต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตรนะครับ ส่วนวิธีการฉีดเนี่ย เราก็ฉีดให้ทั่วนะครับ วัชพืชนะครับวัชพืชที่เราต้องการกำจัดเนี่ย เราต้องฉีดให้ทั่วนะครับ เรามาดูกันครับว่าหลังจากที่ผมฉีดไปเนี่ย อันนี้เป็นเวลาสามวันนะครับ อ่ะตัวนี้นะครับเป็น เป็นหญ้าที่ผมฉีดไว้นะครับสามวันนะครับ หลังจากที่ผมฉีดก็จะเป็น อ่าออกเหลืองๆนะครับ ซึ่งอีก สี่วันนะครับ ก็จะตายนะครับ ครับบาสต้าตัวนี้นะครับก็สามารถนะครับกำจัดได้ทั้งวัชพืชใบแคบใบกว้างนะครับเถาเลื้อยนะครับ ที่สำคัญเลยนะครับก็คือหลังจากฉีดไปเนี่ยพืชประธานเราก็จะไม่ไม่เป็นอันตรายครับสังเกตดูจากที่ผมฉีดนะครับ อ่า หญ้า <coughs> หญ้าตรงโคนต้นนะครับ ก็ จะแห้งนะครับ และตายไปนะครับ ส่วน อ่าต้นมะนาวนะครับ ต้นมะนาวที่ผมฉีดไว้ ไปดูกันครับว่าใบมีเกิดผลอะไรบ้างหรือเปล่านะครับ เรามาดูใบกันครับ หลังจากที่ผมฉีดไปนะฮะ สังเกตได้ว่าใบเนี่ยก็จะไม่มี ผลของการทำลายของตัวบาสต้านะครับ ซึ่งอย่างที่บอกไปตอนแรกนะครับ ถ้าเกิดตัวบาสต้าเนี่ยเป็น สารที่ฉีด ฉีดตรงไหนนะครับ ตายตรงนั้นนะครับ ซึ่งมีผลต่อ ต่อส่วนที่เป็นสีเขียวเท่านั้นนะครับ อ่า แต่ถ้าเกิดว่าเราฉีดโดนใบพืช นิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็จะเป็นจุด แค่เล็กๆนะครับ แต่ว่าไม่เกิดการลามนะครับ ซึ่งบาสต้าตัวนี้สามารถจะอยู่อ่า สามารถย่อยสลายได้นะครับ ในดินนะครับ ในเวลาประมาณ สามถึงยี่สิบเอ็ด วันประมาณนี้นะครับ ก็จะทำการย่อยสลายไปจากดินแล้ว ซึ่งการตกค้างเนี่ยถือว่าค่อนข้างจะน้อยมากนะครับ ในดิน ซับสำหรับคนที่เพิ่งเข้ามาดูนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมและทีมงานนะครับจากบริษัท BASF นะครับ อ่า ตอนนี้นะครับเรามารู้จักตัวบาสต้ากันอีกหน่อยนะครับอ่าบาสต้าเนี่ยก็คือสารกลูโฟซิเนต-แอมโมเนียมนะครับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งจะหลายคนอาจจะถามว่าทำไมต้องเป็นตัวบาสต้านะครับ ซึ่งตัวบาสต้าเนี่ยอ่า นำมาจากนำเข้าครับมาจากแหล่งที่เชื่อถือได้ ซึ่งก็เป็น จากประเทศเยอรมันนะครับ ซึ่งทุกอาจจะมีคำถามว่าแล้วทำไมถึงมั่นใจว่า ถึงมีความปลอดภัยต่อพืชปลูก ขนาดนั้นนะครับ ก็คือจะต้องบอกก่อนเลยครับว่าตัวสารบาต้าเนี่ย เรานำเข้ามาใช้กันตั้งแต่ สามสิบ ปีแล้วนะครับ ได้ สามสิบ ปีแล้วนะครับ ที่มีบาต้า ในการใช้ในสวน นะครับ ผมขอเน้นย้ำนะครับในเรื่องของอัตราการใช้ตัวสาร BastaX ตัวนี้นะครับ ซึ่งอัตราการใช้ที่ผมและทางบริษัทแนะนำนะครับ ก็คือ สองร้อย ซีซี ต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตรนะครับ ซึ่งอัตรานี้นะครับสามารถกำจัดได้แม้กระทั่ง หญ้าที่ เป็นหญ้าที่ ค่อนข้างจะตายยากนะครับหญ้าดื้อยานะครับ จากถ้าสังเกตจากแปลงนี้ครับ ก็จะเห็นหญ้าดื้อยาชนิดหนึ่งนะครับ ที่เป็นหญ้าที่ค่อนข้างจะตายยากนะครับ ก็คือหญ้าตีน ตีนกานะครับ อ่าตัวนี้นะครับ เป็นวัชพืชที่เกิดขึ้นมาทั่วไปนะครับ แล้วก็แล้วก็ ค่อนข้างจะทนนะครับ กับกับสารกำจัดวัชพืชตัวอื่นนะฮะ ตัวนี้หลังจากที่ดูก็ดูว่ามันตายแล้วนะฮะตัวนี้ ครับ อ่า ใครที่เพิ่งเข้ามานะครับ ก็สวัสดีนะครับ อ่า แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ นะฮะให้ผมด้วยนะครับ ตอนนี้เราก็ดูครับการกำจัดวัชพืชนะครับ อ่า ต้องบอกก่อนนะครับ คนที่เพิ่งเข้ามาดูนะครับ ที่เห็นเขียวๆอยู่นี่ไม่ใช่อะไรนะครับ เพราะว่าผมเพิ่งเพิ่งฉีดได้นะครับสามวัน นะครับ เพิ่งฉีดได้สามวันนะครับ ลักษณะมันก็จะเป็นประมาณนี้ เนาะ โอเค ทีนี้เราก็มา ดูวิธีการป้องกันนะครับ หลังจากการใช้ สารเคมีนะครับ ก็คือ จะมีอุปกรณ์ทั้งหมดเจ็ดอย่างนะครับ ในการป้องกันการใช้สารเคมีทั่วไปของเกษตรกรนะครับ ที่จำเป็นที่เราจะต้องอใช้นะครับ ก็คือชิ้นแรกเลยนะครับ ก็คือหมวกนะครับชิ้นชิ้นที่สองนะครับ ก็คือแว่นตานะครับ ชิ้นที่สามก็คือผ้าปิดปากนะครับอ่าส่วนชิ้นที่สี่เนี่ยก็คือเสื้อแขนยาวเนาะแล้วก็ชิ้นที่ห้าก็คือถุงมือนะครับ ชิ้นที่หกนะครับก็คือกางเกงขายาวนะครับ ชิ้นที่เจ็ดก็คืออ่ารองเท้าบูทรองเท้าหุ้มส้นนะครับอ่าซึ่งอ่าอุปกรณ์พวกนี้นะครับก็สามารถนะครับป้องกันสารเคมีนะครับไม่ให้สัมผัสกับเราโดยตรงได้นะครับ ซึ่ง อันนี้ก็คือความห่วงใยนะครับ จากพวกเรานะครับทีมงานจากทางบริษัท BASF ไทยนะครับ เป็นห่วงนะครับ สุขภาพของเกษตรกรนะครับ อยากให้อยู่กับ พวกเรานะครับไปนานๆนะครับสุดท้ายแล้วนะครับอขอเน้นย้ำอีกทีหนึ่งนะครับ ก็คือ BastaX นะครับ เป็นสารกลูโฟซิเนต-แอมโมเนียมนะครับ อัตราการใช้ที่แนะนำนะครับ ก็ สองร้อยซีซีต่อน้ำยี่สิบลิตรนะครับ วิธีการฉีดง่ายๆครับ ก็คือฉีดให้ทั่ว วัชพืชที่เราต้องการฉีด ต้องการกำจัดนะครับ แล้วก็ ระยะปลอดฝนหรือการฉีด นะครับ ก็จะอยู่ที่ สี่ ชั่วโมงถึง หก ชั่วโมงนะครับ แล้วก็ จากนี้นะครับก็ขอขอบคุณนะครับ คุณพรศักดิ์นะครับ ที่อนุญาตนะครับ ให้เรามาดู การทำงานของตัว BastaX ในสวนมะนาวนะครับ แล้วก็ ต่อไปนะครับ ทางบริษัทนะครับ จะพาเข้าไปดูสินค้าตัวไหน แปลงอะไร พืชอะไรนะครับ ก็อย่าลืมนะครับกดติดตามทางเพจนะครับ BASF เกษตรยั่งยืนนะครับ ส่วนวันนี้นะครับ ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
B A S F. We create chemistry.